คิดไว้ใช่เลย
บุญนั้นทำให้เกิดสุข เมื่อทำแล้วย่อมปลื้มปิติ ทั้งผู้ให้และผู้รับ ขอเอ่ยนามวัดวชิรธรรมาวาส เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร เพื่อความเป็นสิริมงคลชีวิต วัดแห่งนี้เป็นวัดสร้างขึ้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ในโอกาสที่ครบรอบ 200 ปี นับแต่วันพระราชสมภพ วันที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2347 ตามโครงการของคณะสงฆ์คณะธรรมยุต ปัจจุบันกำลังก่อสร้างอุโบสถ2ชั้น มีความคืบหน้า40%ยังไม่แล้วเสร็จ ยังขาดทุนทรัพย์อีกเป็นจำนวนมาก โดยมีพระมหาภัทรพล ภัททพโลเป็นเจ้าอาวาส และสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลระมหาสังฆปรินายก ทรงประทานพระไตร คุณเพ็ญพันธ์ชาววิสิทธิ์ เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นำไปทอดพระป่าณวัดวชิรธรรมาวาส เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 กำหนดการดังนี้ วันเสาร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 10:30 น.พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ 11 นาฬิกาถวายภัตตาหารเพล 13 นาฬิกาพิธีเททองหล่อพระอรหันต์แห่งโชคลาภ พระศรีวลี พระสังกัจจาย พระอุปคุต โดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคม เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ประธานดำเนินการพระมหาภัทรพล ภัททพโรเจ้าอาวาสวัดวชิรธรรมาวาส งานจึงรุล่วงไปด้วยดี สนใจร่วมบุญโทร 0959424419 084 0811919 082 194 4656 หรือแอดไลน์ FLUKE4656 ขอเชิญร่วมทำบุญสร้างพระอุโบสถ ธนาคารกรุงไทย เลขที่ 159-0-10767-5 ชื่อบัญชีวัดวชิรธรรมาวาส ธนาคารไทยพาณิชย์ 006-2909274-4 ชื่อบัญชีวัดวชิรธรรมาวาส บุญดีทำดีย่อมได้ดี แล้วมาทำบุญกันเยอะๆ
คิดไว้ใช่เลย